สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ผมนะคะดัดโกรกย้อมยืดบ่อยนะคะ ควรจะใช้แชมพู Mokeru นะคะ สูตรไหนดีเอ่ยนะคะ แนะนำว่าให้ใช้สูตรเคราตินค่ะนะคะ เคราตินดียังไงนะคะ มันจะบำรุงผมที่แห้งกรอบชี้ฟูนะคะ นอกจากปิดหงอกสนิทแล้วนะคะ ยังทำให้ผมแข็งแรงนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตร High Quality ค่ะ เป็นสูตร Strong นะคะ เป็นสูตรที่ผมแข็งแรงสุดค่ะนะคะ ตัวนี้ผมไม่เหนียวนะคะ ไม่กล้านด้วย ไม่เหม็น ไม่เลอะ ไม่ติดหนังศีรษะค่ะ สูตรนี้นะคะเห็นผลลัพธ์ปิดหงอกเร็วมากนะคะ แล้วก็ผมนิ่ม ผมแข็งแรง ผมเปล่งประกายนะคะ โกรกไปด้วยแล้วก็บำรุงไปในตัวนะคะ แนะนำว่าให้ใช้สูตรเคราตินค่ะนะคะ สูตรนี้นะคะเหลือแค่ 60 เซตสุดท้ายนะคะ ฉะนั้นนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่โกรกยืดนะคะ ดัดย้อมบ่อยนะคะ ให้เปลี่ยนมาใช้นะคะ สูตรเคราตินจะ work กว่านะคะ สูตรนี้บำรุงไปในตัวผมเปล่งประกายเงางามนะคะ หงอกดำสนิทนะคะ ดำแล้วดำเลยจนกว่าโคนหงอกจะงอกใหม่ค่ะนะคะ แต่ถ้าต้องการหน้า bright นะคะ ให้เอาสีน้ำตาลเข้มไปนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมนิ่มนะคะ มีน้ำหนักนะคะ ผมแข็งแรงนะคะ ผมแบบมีออร่านะคะ ผมแบบสุขภาพดีนะคะ สูตรนี้นะคะ ยอดขายมากกว่า10,000 ขวดนะคะ ภายใน 7 วันนะคะ มีคนซื้อซ้ำสูงสุดถึง 90% ค่ะนะคะ สูตรนี้เป็นสูตร best seller นะคะของร้าน Cholly นะคะ ขายดีสุดนะคะ ใช้ดีสุดนะคะ ตัวนี้ของดีบอกต่อค่ะ